เปิดข่าวเด็ด TV ONLINE วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี นายอำเภอสามโคกลงเรือสำรวจพื้นที่นำร่อง ท่องเที่ยวเก้าวัดดังของอำเภอสามโคก นายมนตรีลังกาพินนายอำเภอสามโคกนำเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงเรือสำรวจ ท่องเที่ยว กราบพระดังเก้าวัดของอำเภอสามโคก โดยมีนายชัยวัฒน์หมู่เย็นนายกเทศมนตรีตำบลบางเตย นายภูเทพรัตน์สมหา ประธานท่องเที่ยววิถีชุมชนตลาดอิงน้ำอำเภอสามโคก นายศักดาชนนิยมกำนันตำบลบางเตย ปลัดอำเภอสามโคก สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานีและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ต่อมาผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายมนตรีลังกาพินนายอำเภอสามโคกท่านได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า วันนี้ได้ลงพื้นที่สำรวจการท่องเที่ยว กราบพระเก้าวัดของอำเภอสามโคก โดยเริ่มเริ่มตั้งแต่วัดตำหนัก ตำบลสามโคก สองวัดบางเตยนอกตำบลบางเตย สามวัดจันทร์กระเพาะตำบลบางเตย สี่วัดสุราษฎร์รังสรรค์ตำบลคลองควาย ห้าวัดสามัคคียารามตำบลคลองควาย หกวัดเจดีย์ทองตำบลคลองควายเจ็ดวัดเชิงท่าตำบลบางกระบือ แปดวัดกลางตำบลคลองควายและเก้าวัดโบสถ์ ตำบลบางกระบือ จากการลงพื้นที่สำรวจ ความพร้อม ประเมินได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ต้องปรับปรุงอีกนิดหนึ่งคาดว่า จะให้พี่น้องประชาชนท่องเที่ยวเก้าวัดดังของอำเภอสามโคกได้ ในช่วงต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ท่านได้กล่าวทิ้งท้ายไว้สารัตน์แก้วตารายงาน
นะครับวันนี้ ลงพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวเก้าวัดเป็นไงบ้างครับ
อ๋อวันนี้เนี่ยเป็นการไป survey พื้นที่นะฮะ
ครับ
จากโครงการที่เราได้คิดไว้เพื่อควบคู่กับการพัฒนาของตลาดอิงน้ำนะครับผม
ครับ
ก็จะมีหน่วยงานต่างๆวันนี้ที่ได้ เข้ามา <coughs> ดูแลแล้วก็ช่วยเหลือกันในการพัฒนาตรงนี้
ครับ
ก็ได้มีการลงเรือ survey นะฮะ
ครับผม
ก็ใช้เวลาประมาณทั้งหมดเนี่ยสามชั่วโมง
ครับ
สามชั่วโมงก็มีทั้งหมดเก้าวัดนะฮะก็ไปหาจุดเด่นของวัด
ครับ
จุดเด่นของวัดที่จะต้องไปนำโปรโมท นะฮะเป็นแผ่นพับโฆษณาอะไรเป็นสปอตอะไรนะฮะแล้วก็
ครับ ครับผม
จากนั้นก็ไปดูท่าท่าที่จะขึ้น
ครับ
ก็สะดวกไหม
ครับ
สมบูรณ์ไหมนะฮะ
ครับ
ก็วันนี้ก็ ถ้าดูภาพรวมแล้วอ่ะก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ที่ที่สามารถดำเนินการโครงการนี้ได้อย่างสำเร็จครับผม
ครับผม ครับ
แล้วก็ คงอีกสัก ไม่ไม่คงจะประมาณสักต้นเดือนหน้านะครับก็คงจะเป็นรูปธรรมแล้วก็สามารถ
ครับ
รองรับนักท่องเที่ยวได้
ครับ
นะครับครับผม
อืมครับผม